MOR_RIN จะมาทำนายการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์นะคะ สำหรับการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์การงานของคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ คุณจะได้กลับมาทำงานที่เก่าที่เดิมที่คุณเคยทำหรือมีโอกาสที่จะได้ย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด ของตัวคุณเอง และช่วงนี้งานที่คุณทำจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเด็กนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน มีโอกาสได้ ปรับเงินเดือนเพิ่มนะคะ คุณจะได้เงินมาจากงานที่คุณทำมาจากธุรกิจที่คุณคาดหวังไว้นะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน มาต่อกันในเรื่องของความรัก คนโสดช่วงนี้คุณยังไม่ได้จริงจังในเรื่องของความรักนะคะ ถ้ามีคนคบอยู่ก็คือคบไปเรื่อยๆ ยังไม่โฟกัสในเรื่องของการมองไปถึงขั้น มีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงาน เพราะว่าคุณเป็นคนรักอิสระนะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังระบบน้ำในร่างกายของคุณไม่ดี เช่นท้องเสีย ท้องร่วงนะคะ เป็นหวัดมีน้ำมูก ภูมิแพ้ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือด น้ำกัดเท้าหรือน้ำในหูไม่เท่ากัน เดี๋ยวมาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์นะคะ